สวัสดีครับพี่น้องครับ เก็บเห็ดคือเก่าครับมื้อนี้ เอาผ้าเข้ามาปลาพ่อเห็ดอีกแล้ว นี่ครับ ดอกนมๆครับตุ้มๆมื้อนี้คือคนเก็บคือเก่าครับผม <laughs> ส่วนด้านนี้ก็
เขาแล้วบ่เก็บติ
<laughs> ส่วนด้านนี้ก็ เก็บอยู่ครับเอาคนบ่ค่อยเห็นนี่ผมเคลียร์เอาเป็นผู้งัด <laughs> นี่ครับที่ผ้าเบิ่งดอกครับนี่ แม่นเมื่อครับเก็บมาได้เครื่องคู่เลยแหละครับเอ้ยบ่มันเครื่องคู่ครับได้ แกงหนึงแหละครับ นี่ครับดอกมีอยู่
มีอยู่
นี่ครับดอกเห็ดโคน เห็ดปวกเห็ดโคน นี่ครับขึ้นกำลังงามๆเนาะเนาะ ภาพจะสั้นๆนะครับ นี่ครับ กำลังขึ้นโพดินครับเนี่ย ดอกตุ่มๆ นี่ ผมเคลียร์ไปเอาเอาคนงานครับเพราะว่าเอาคนบ่ค่อยเห็นหุงครับ มือเดียวเป็นตามานำครับ ผมก็บ่ได้ใส่แว่นครับมื้อนี้นี่ครับ ตุ่มๆ โอ้นี่ครับนี่ นี่ เขาเอื้อนหยังครับเป็นเอ็นอ่า หัวตะปูเนาะเนาะนี่ครับเป็นหัวตะปูเป็น หัวแหลมๆเป็นหัวตะปูหัวดอกบัวมันเนาะนี่ครับดอกจุ่มๆนี่ครับ นี่ครับ มือก็ที่สกปรกเปื้อนๆเนี่ยแหละครับเพราะว่า เข้าป่าเนาะเนาะเก็บเห็ดแล้วครับ ตอนแรกก็บ่ได้ถ่ายครับเพราะมันเหลือมันหลายจังถ่ายครับบ้านนี้มันก็ ผมสิพาเบิ่งทั้งครับเอาละงัดเลยครับ นี่นี่ นี่ครับ นี่ครับ ดอกกระติตุ่มๆประมาณนี้ นี่ โอ้ย เคลียร์ไปเรื่อยจักสิได้กลับบ้านบ่ครับบ้านนี้เห็นเห็ดช่วงค่ำเด้อครับเนี่ย ช่วงห้าโมง <laughs> นี่ครับดอกตุ่มๆงามๆเอานางเห็ดแล้วนะ นี่ดิเคลียร์บ่ได้งัดบ่
ตายก็บ่ดีพี่น้อง ยืนแม่นแห้งไหลกว่าเก่าอยู่
<laughs> นี่ครับ
นั่นคือ
ผลงานกับผลงานดอกตุ้มๆครับ ถือว่าตุ้มๆอุ้มๆเนาะ
อยู่ผู้เบิดซื่อๆ
เห็ดกับว่าท่านในโพดินครับเดี๋ยวเคลียร์หาเอาครับ
ผู้นี่เอา
อู้
ครับตก
เคลียร์กับว่าท่านเบิดครับเนี่ยครับ อืม แต่ดอกเห็ดเลยครับนี่นี่นี่ครับ นี่ ขึ้นน้ำขี้ดินนี่ครับเนี่ยครับ ดอกเห็ดนะครับ ดอกเห็ดกำลังโผล่ครับ เคลียร์ซอยกันครับเคลียร์หาซอยกันเพราะว่ามัน ถ้าออกมันก็ออกเป็นหมู่เลยเนาะเนาะเป็นหมู่เป็นกลุ่ม ทางกันท่านนี่ไปเลย โอ้ยตุ่มตุ่ม เออ <laughs> นี่นี่ดอกคือผู้เก็บของแท้อันว่าดิ <laughs> ของแท้ของแท้
ของแท้
นี่
โอ้
นี่ครับดอกคือผู้เก็บดีครับเด้อเด้อครับนี่ดอกคือผู้เก็บเพิ่นว่านี่ครับนี่ <laughs> ดอกงามครับ ได้เห็ดปวกก็ดีใจเนาะเนาะอันซ่อนเห็ดครับ บางคนก็บางคลิปก็ว่าโอ้ยเป็นตาอ่อนซ่อนแท้เพิ่นว่า อันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจหาหรอกครับ เข้าป่ามาครับก็เห็น เอาผ้าอันมาเลาะป่าครับ เลาะป่าเบิ่งไก่ป่าเป็นซั่นครับย่างเบิ่งบ่มันเบิ่งไก่ป่าครับมาหาสับป่ามครับเบิ่ง
อือ
ย่างเบิ่งเข้าเบิ่งหยังไปนำ เอ้ยโซ่โซ่โซ่ อ๋อ
โอ้โห
นี่นี่แหละของแท้
ของแท้
ของแท้ของแท้
แท้เรา
บางหันนี่พ่อใหญ่เถียนอยู่นำคือแต่ได้ดอกเท่าๆ <laughs> ตั้งแต่ป่าเถียนอยู่นำได้แต่ดอกเท่าๆ อันนี้คนหนุ่มอยู่
มันมีมาหา
แต่ดอกหนุ่มๆ
งานไม่ใช่เลย ฮะแล้วเงาอยู่ละ
มันเบิดได้ครับพี่น้อง
ฮะ
ที่เคลียร์หาอยู่ครับข้าตาท้ายคลิปครับผม ข้าตาท้ายคลิปให้เอาเพิ่นงัด ผมจะเป็นคนเคลียร์หาครับเอาบ่เคยเห็นหงเพิ่นสิย่างเหยียบเห็ดปวก เอ้ยนี่ครับตุ่มๆ ผลงานครับผลงาน เป็นจังไดครับเป็นตอนซ่อนครับดอกตุ้มๆเนาะเนาะ แต่ดอกมันมันมื้อเช้านี่พ่อดอกมันบานครับ บ่ได้ตั้งใจหาดอกครับ เข้าป่ามันย่ำได้ก็พอได้กินครับ
เมืองครับจูมแท้เลย
พอได้แกง นี่ มันครับเข้าป่ามันกับเอา มันคือเกา งัดบัวแล้วคำพอดีครับมื้อนี้
ตามก็ไปท่านเดียวอยู่
ปาล์มก็เต็มรถครับบ่ทันนี่นี่ ปาล์มก็บ่ทันนี่เอาไปอันใส่รถอยู่ครับมันอยู่เทรลเลอร์อยู่ โอ้นี่
เอ้ย
นี่เขี้ยมือ
คันบ่พอมื้อนี้มื้ออื่นก็สิบานเบิดแล้วพี่น้อง
เนาะ
บานที่มัน
แล้วสุดท้ายนี่ก็บ่มีหยังหลายครับฝากกดไลค์กดแชร์ส่องโปแลนด์พาเลาะได้เด้อครับเดี๋ยวจะหาเห็ดเคลียร์เห็ดอีกครับ เพราะว่าถ้าบ่เก็บเห็นว่าเบิดเบิดอื่นมันจะบานครับเนาะ
เตรียม
ขอบคุณครับ
หา